สวัสดีครับจากสกุลชัยลูกหมากบริการรับซ่อมช่วงล่างนอกสถานที่ครับ วันนี้มาอยู่ แถวรังสิตครับ ดอนเมืองใกล้ๆดอนเมืองเนาะ ได้ช่างได้ยินเสียงเครื่องบินอยู่ ไกลๆนะครับ ก็เปลี่ยนสลักคอม้านะครับตอนนี้ถอดของเก่าออกละ จะมีอาการหลวม <coughs> ของบูชเล็กน้อยนะครับ ประมาณหนึ่งนะครับไม่ไม่ได้มากมายนะครับแต่ว่าก็หลวมละสำหรับคอม้าเนาะ ถือว่าหลวมละตอนนี้ก็ ขยับรูรูลิ่มนะครับให้มันตรงนะครับให้มันตรงแนวนะไม่งั้นเดี๋ยวเวลาใส่เนี่ยมันจะใส่ยากนะครับ คราวนี้ชุดเรียกว่าชุดใหญ่นะทั้งชุดทั้งชุดเลยนะครับก็จะมีเปลี่ยนเบื้องต้นคือเช็คสลักแหนบหน้า สลักแหนบหลังนะครับอถอดมาเละหมดเลยนะครับทุกตัวแล้วก็คันชักคันส่ง คันชักนี่ตึงๆอยู่นะไม่ถึงกับหลวมนะครับแต่คันส่งเนี่ยหลวมประมาณนึงแต่ ไม่มากแต่ก็หลวมละหลวมหลวมหลวมแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เท่ากับ สลักแหนบหน้าเนี่ยเปลี่ยนไปแล้ว เดี๋ยวไปดูสลักแหนบหลังอันนี้คือสลักคอม้านะครับ เป็นคันนี้เป็นหกล้อเนาะ พอดีช่างไปหา ตรงเตงไม่ได้นะครับ ตรงเตงมันค่อนข้างตัวใหญ่ โทษทีครับตรงเตงค่อนข้างตัวใหญ่หน่อยนะครับ สำหรับรุ่นนี้อันนี้ยังเก็บงานไม่เสร็จนะครับ ก็เปลี่ยนโอ้วิกเตอร์นี่ทำยากจริงยอมรับ <laughs> ติดไปหมดนะครับ ต้องมีเครื่องมือพิเศษนะครับคอยดึงช่างมีเครื่องมือพิเศษนะครับก็ทำจริงๆอ่ะเกือบจะจบนะอ่าเกือบจะจบเมื่อวานนะครับแต่มันไม่จบคือต้องไปหาตรงเตงนะครับแล้ว ติดหลายส่วนก็เลย พูดตรงว่าหกล้อรุ่นนี้นานนานทำครั้งนะครับแต่ว่าข้างหน้าสบายข้างหน้านี้แป๊บเดียว มาถึงประมาณเก้าโมงเมื่อวานเนาะ มาถึงประมาณเก้าโมงทำข้างหน้าเสร็จประมาณเที่ยงนะครับยังไม่ทันเที่ยงดีละแล้วก็มาถอดข้างหลังนะครับ แต่มาติดข้างหลังเพราะวิกเตอร์ข้างหลังนี่ทำยากจริงนะครับทำยากแล้วก็ด้านหน้าเนี่ย ช่างเช็คเบื้องต้นคือ อ่าเหมือนจะเป็นลูกปืน แต่มันเป็นนิดเดียว นะครับพอ ทำสลักแหนบเสร็จก็เลยปรับลูกปืนตั้งเข้าไป ตั้งแล้วมันไม่หายมันเป็นนิดเดียวจริงๆเป็นคอม้าแหละเป็นข้างซ้ายนะครับแต่ลูกค้าก็เลยว่าเป็นแล้วข้างซ้ายเนี่ยก็ให้ทำข้างขวาไปด้วยก็คือทำทำไปเลยรวดเดียวคันชักคันส่งก็ให้เปลี่ยนไปเลยช่างก็ไปหาของมาเนาะ เพราะ ก็เลยใช้เวลาทั้งหาของทั้งอะไรกว่าจะกลับมาถึงก็ สี่โมงกว่าละสี่โมงแล้วแล้วอีกอย่างนึงคือมันไม่มีตรงเตง ก็เลยตัดสินใจเก็บของ มาทำต่อวันนี้ตอนนี้เที่ยงนะครับเที่ยงประมาณเที่ยงครึ่งแล้วกินข้าวเสร็จเรียบร้อย ก็ด้านหลังเก็บจบละเหลือเก็บรายละเอียดอีกนิดหน่อยนะครับใส่บังโคลนแต่อะไรเงี้ย นะครับเสร็จแล้วก็มาทำต่อข้างหน้าคอม้านี่ประกอบละนะครับกำลังประกอบกันอยู่ ประกอบเข้าละคาดว่าน่าจะไม่เกินบ่ายสองครับจริงๆถ้าวันนั้นทำต่อเนื่องไม่เก็บเครื่องไม้เครื่องมือ ทำต่อถ้าไม่ติดวันนั้นน่าจะประมาณสักเกือบสองทุ่มเหมือนกัน ก็ค่อนข้างจะ มืด มืดเลยแหละนะครับ พอดีเป็นลูกค้าใหม่เนาะ วางไว้วางใจให้ช่างเข้ามาช่วยทำก็เดี๋ยวก็จัดไปครับหกล้อช่างก็ทำเนาะ แต่ว่าวิกเตอร์นี่ก็จะ เป็นอะไรที่ยังทำไม่เยอะนะทำไปสี่ห้าคันละ ข้างหลังนี่ยากยอมรับว่ายาก ติดมันติดนะครับติดเยอะเพราะว่าหัวหัวมันใหญ่กะโหลกใหญ่ อันนี้ก็อาจจะระบีเรียบร้อยนะครับ ถ้าเดี๋ยวประกอบเข้าไปแล้วลูกปืนยังสวยๆอยู่นะครับ ที่ว่ายากเดี๋ยวให้ดูครับ คือมันติดตัวเนี้ยติดเยอะเลยเนาะ ติดค่อนข้างเยอะอีกอย่างหนึ่ง ด้านในถ้าอีซูเนี่ยด้านในเป็นรูตีสวนเข้าไปเลยจบ ใส่ของใหม่ได้อันนี้ไม่ได้นะครับ ไม่ได้ ต้องดึงออกอย่างเดียว ไม่ก็ต้องถอดหัวเนี่ยลง ถอดหัวลง ถอดลงเสร็จก็ต้องขึ้นแม่แรงให้สูงให้หัวมันกดต่ำโอ้เยอะฮะขั้นตอน เหมือนกันด้านหลังก็ ต้องขึ้นแม่แรงสูงตรงเตงถึงจะใส่เข้านะมันติดไปหมด ช่องมันเล็ก จะใส่ตรงเตงนี่ก็ยังยังใส่ยากเลย นะครับใส่มุดเข้ามานี่ก็ใส่ลำบากมันติดมุมติดติดขอบไปหมดนะครับ ค่อนข้างจะ เอาเรื่องอยู่ ก็เลยช้ากับข้างหลังไม่งั้น จบคันหน้าถ้าไม่ไม่มีอะไรผิดพลาดก็น่าจะ ช่วงนี้ก็จะมีโอลิงมีอะไรประกบ เออเมื่อกี้ถึงไหนล่ะ <laughs> โทษที พอดี ไม่ได้ถ่ายต่อเนื่องแล้วเลย งง พอหยุดถ่ายป๊อปลืมเลยนะครับโทษทีครับ ก็โอเคก็เป็นว่า สรุปก็คือจบแล้วนะครับตอนนี้คือประกอบแล้วแล้วเดี๋ยวใส่คันชักคันส่งแล้วก็ปรับตั้งศูนย์เบื้องต้นให้ลูกค้าเนาะอ่าร้อยละเก้าสิบทั้งตั้งได้อยู่แล้วนะครับร้อยละเก้าสิบนี่คือ ใส่เข้าไปแล้วใช้ได้เลยนะครับไม่มีปัญหาอะไรลูกค้าไม่ไม่บ่นแต่ก็จะมีบ้างบางส่วนที่ว่าช่างอาจจะมีการคลาดเคลื่อนของระดับสายตานะ <laughs> อาจจะ มันวัดได้ใช้รถตลับเมตรอะแบบบ้านๆนะ อ่า ระดับอาจารย์สอนมา <laughs> สมัยโบราณเราก็ใช้วิธีนั้นแหละนะครับเราใช้ตลับเมตรวัดเอาข้างหน้าข้างหลัง ทั้งสองข้างให้มุมมันได้ ระยะให้มันได้นะครับ ก็ประมาณหนึ่งนะครับ โดยปกติเราก็วัดหน้าหลังเนี่ยให้ตรงเท่ากัน หรือ หุบเล็กน้อยนะครับ อย่าไปกางออกนะ ไม่ใช่สกีนะครับ <laughs> ไม่ใช่สกีครับ เพราะว่าน้ำหนักพอกดมันจะยิ่งแบะนะครับอย่าไปกางออกเด็ดขาดนะครับกินยางนะ อืมตามสูตรโบราณเขาเขาไม่ให้กางออกนะครับเขาให้หุบเข้านะครับผม ก็จะมีสูตรแล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่ช่างนะครับ มากน้อย แล้วแต่ ของช่างก็ใช้วิธีนี้ก็ร้อยละเก้าสิบไม่เคยมีปัญหาอะไรนะครับ แผงเบรกตัวนี้ก็จะใส่ยากนิดนึงนะครับมันติดหมด ติดเยอะ ติดเยอะในที่นี้ก็คือน็อตมันบัง เราไม่ได้รื้อเบรกออกมาทั้งแผงเนาะถ้ารื้อเบรกทั้งแผงมันก็ขันน็อตง่ายเพราะว่าทำแล้วเราก็ทำให้มัน รวดเร็วก็คือไม่ได้ไปรื้อมันนะครับ โอเค หัวคอม้านะครับเวลาใส่เข้าไปแล้วไม่ใช่ว่าหมุนปุ๊บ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 อันนั้นมันหลวมนะ หลวมนะครับ เพราะว่ารถสิบล้อเนี่ยเวลามันหมุนเนี่ย มันต้องใช้แรงดึงมหาศาล นะครับถ้าถ้าใส่เข้าไปคอม้าใส่แล้วเอามือดึง โยก ไม่ใช่นะมันมันไม่ มันไม่หลวมขนาดนั้นมันจะต้อง หนืดมากๆเรียกว่าใช้ขาถีบเอา ครับ เอามือดึงก็ต้องใช้แรงเยอะหน่อยนะครับไม่ใช่ใส่เข้าไปแล้วหลวมมากแต่แต่ถ้าเป็นแบบว่ากรณีรถใหม่ๆเลย ถ้าเราเปลี่ยนอย่างนั้นนะพอได้นะครับพอได้ แต่ไม่ใช่ว่า โยก ช่างเคยเห็น พี่ช่างอยู่เจ้าหนึ่งเหมือนกัน ใส่เข้าไปเสร็จ โยกมันเลยโอ้ยยังไงลื่นดีไหม <laughs> มันก็ไม่ลื่นขนาดนั้น <laughs> ไม่ลื่นขนาดนั้นคอม้าต้องไม่ลื่นขนาดนั้นนะ ลื่นอาจจะหลวมแล้วนะ เดี๋ยวจะมีปัญหานะครับ ต้อง ต้องอย่าให้หลวมนะครับให้ฟิตไว้หน่อย ครับทำคอม้าต้องฟิตไว้นิดนึงนะครับเพื่อนๆ หลวมไม่ได้นะมันมัน มันไม่ดีต่อการขับขี่คือพอมันโยกตัวให้ตัวได้สักพักสักระยะหนึ่งมันจะหลวมเลยนะ นะต้องเนิบเนิบ ช่างลองดู เข็นไปไหม ต้องหนืดหนืดอย่างนี้ ต้องหนืดหนืดอย่างนี้ครับ ออกเรียกว่าออกเต็มแรงอ่ะ ให้มันขยับ ไม่ใช่ว่า ปุ๊บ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  ไม่ ก็ดีนะอาจจะสำหรับ ชิ้นชิ้นส่วนค่อนข้างใหม่ ค่อนข้างใหม่ตรงเป๊ะแล้วเราถอดเปลี่ยนตามระยะอาการโอเคอย่างนั้นได้ครับ แต่ถ้ารถเก่าๆแล้วถ้าหลวมๆอย่างนั้นต้องระวังนิดนึงนะ ปกติคอม้าจะไม่หลวมขนาดนั้น โอเคครับ ก็วันนี้น่าจะสักบ่ายสองเต็มที่เลยบ่ายสามอ่ะ ครับจบ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับมีปัญหา โทรปรึกษาหรือโทรสอบถามได้ที่สกุลชัยนะครับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ